เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านทำเลดีๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ หลังนี้ บ้านทำเลดีเลยนะครับ เนื้อที่กว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวาครับ อยู่ใกล้วัดใกล้โรงเรียนครับ อยู่ในชุมชน เป็นบ้านพร้อมที่ดินนะครับ อยู่ในชุมชนเลยนะครับ ท่ามกลางความเจริญนะครับ แต่ก็ไม่แออัดครับ พื้นที่กว้าง เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนนะครับ บ้านสองชั้นครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำครับ หนึ่งห้องครัว มีห้องโถง มีรั้วรอบขอบชิดนะครับ หลังนี้ใกล้วัด มุจลินทร์นะครับ สามร้อย เมตร ใกล้อนามัย สองร้อย เมตรครับ ใกล้อำเภอท่าวุ้ง สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างจากตัวเมืองประมาณแค่ สามสิบ กิโลครับ พิกัดที่ดินอยู่อำเภอท่าวุ้งนะครับ จังหวัดลพบุรีครับ ไม่ไกลเมืองไม่ไกลแหล่งความเจริญครับ ตัวบ้านก็พร้อมอยู่นะครับ พื้นที่กว้างขวางครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางวา ขายในราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทเท่านั้นนะครับ หลังนี้ครับ บ้านสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ครับ พร้อมโรงจอดรถ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้นะครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ ก็ติดต่อสายตรงถึงผู้ขายได้เลยนะครับ จะดูบ้านดูพื้นที่หรือว่าสอบถามข้อมูลก่อนก็สายตรงเข้าไปได้ครับ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ เราก็เพียงมาชี้เป้าให้ท่านผู้ชมได้เลือกกันนะครับ มีคลิปให้ดูกันเป็นประจำทุกวันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ มีมาให้เลือกประจำทุกวัน ติดถนนเลยนะครับ ทำเลดีครับ บรรยากาศดี ร่มรื่นน่าอยู่ครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้นะครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูบรรยากาศรอบๆตัวบ้านก่อนนะครับ นั่นนี่เป็นพื้นที่ด้านหน้านะครับ มีรั้วรอบขอบชิดครับ หากินง่ายครับ ใกล้ตลาดใกล้ร้านขายของ อยู่อาศัยได้จริงครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่า ภายในตัวบ้านก็ยังสภาพดีครับ ไม่มีทรุดโทรมครับ ถ้าจะให้สวยก็รีโนเวทสักนิดนึงก็สวยวิ้งพร้อมอยู่ครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยก็พร้อมอยู่ได้เลยทันทีครับ รีวิวดูกันเรื่อยๆครับ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ นัดดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ